นี่ผม เราจะพามาทางออฟโรดครับผม ออฟโรดครับผมนี่ทางนะครับ โอ้ ทางออฟโรดครับ
ทางมันเหลือยังแค่นี้เองเหรอ
ทางออฟโรด ดิงดิงดิง
อืม
ป่าผ่าดงมาครับ
สงสัยรถจะมีรอยขูดเยอะ เอ้ย ไปทางไหนอีก เอ้ย ไปไหน
นี่ครับผม สาธุชนพากันหลั่งไหลกันมาครับผม เยอะแยะครับผม รถติดเป็นกิโลเลยครับผมทางเข้าวัด คนมากันเยอะครับผม เราจะพามาขุดหน่อไม้ไปแกงกินครับผมเนี่ย หน่อไม้ ล่างเกิด
ส่วนพี่ชาย
ส่วนพี่ชายที่อยู่ อยุธยาครับผมแถวใกล้ๆกับวัด ตะโกครับผม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบ
ตอนนี้เราจะตัด หน่อไม้ไปแกงครับผม
ของเขาทำเองค่ะ
เอา สามนอนเลยนอนหนึ่งนอนใหญ่ๆ
ไปหา หาเจอเข้าบ้านเนี่ย บ้านเราผุหมดเลย
แกงใส่ใบยะนาง
แม่เสียแล้วก็ น้ำมาจากต้นไม้เลย
ยายบอกว่า มาเยี่ยมบ้านยายมาเที่ยวบ้านยายขอให้ชีวิตร่มเย็นเหมือนนี่แหละต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่ๆ
อ๋ออันนี้บ้านแม่ป้านิดเหรอ
ใช่แล้ว นี่บ้านแม่บ้านแม่บ้านพ่อแหละ ที่ไหนนู่น
บอกแม่กับพ่อด้วยว่า
ตอนแรกว่าจะขายไง
ตัดชึกเลย
หลังแม่ จะบอกให้ขาย
โชว์หน่อย โชว์นิดนึง โอเค นี่ครับได้มา3หน่อแล้วผม อีกหน่อหนึ่งนู่นหน่อเนี่ยเข้าข้างในปะ เข้าได้ปะเข้าข้างใน
ขอได้
ฮะ
ขอได้
เข้าข้างในอันนี้หน่อมันเริ่มเลยครับนี่ เอาเลย โอ้ตอนนี้เอาประมาณนั้นเอาลงอีกเอาลงอีกประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
บอกพ่อแล้วบอกพ่อกับแม่ขอ หน่อไม้แล้วนะ
เขาบอกว่าน้ำที่อยู่ในป้องไผ่อะกินดีมากเลย
พนักงานเก็บ
เอาไปหลายๆหรือห้อง เอาปล่อยไปมากะ
โอเค
เอาไปโลด
ไม้สวยนี่เนี่ย
อืม
ลำไม้สวยนี่เนี่ย
มันกินได้ถึงมันมาใหม่แบบนี้กินได้ป่ะ
นี่กินได้หมดเลยลำไม้
เตี้ย
อู้จากไปแล้ว
อันนี้หน่อไม้หวานเนาะ ตรงนี้ก็มี
มันไม่รู้แม่ปลูกไว้เป็นอะไรข้าวหลามอ่ะ เป็นไม้ข้าวหลามอ่ะ
ลำไม้สวยนี่แหละ
อ่ะ
แต่ว่ามันแน่นนะ
โอเค
ตัดได้ค่ะผันตัดไปเลย
มีเจ้าที่ด้วยครับผม
ตุ๊กแก
<laughs> มีเจ้าที่ด้วยตัวลายๆนะครับตุ๊กแกครับผมตัวเบิ่มเลยครับผม เจ้าที่มาทักแล้วครับผม มาขอหน่อไม้หน่อยนะครับ <laughs> มาขอหน่อไม้หน่อย ตักไก่ โอเค นี่ โอ้ลำไม้สวยมากเลยครับ ลำ หน่อไม้ครับผมต้นไม้ใบต้นไผ่ครับผมลำสวยมากผมเอาไปทำบั้งข้าวหลามครับผมบั้งข้าวหลามนะ ทำบั้งข้าวหลามโอ้โห เนี่ยครับผมเป็นป้องใหญ่ครับผม ส่วนมากเขาไปทำบ้องข้าวหลามเนี่ย บ้องข้าวหลามโอ้นะครับผมแต่จะเอาไปทำหลามกบนะครับผม โอ้ทำหลามกบนี่ก็สุดยอดเลย นี่ผมเป็นบ้านพี่ชายครับผม บ้านพี่สะใภ้พี่ชาย นี่ครับพี่สะใภ้ ก็ทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาครับผม นี่หลังบ้านของ พี่สะใภ้หรือ บ้านพี่ชายครับ มีใบมะกรูดครับผมเป็นต้นมะกรูดครับหลังบ้านเราก็เก็บไปกินครับผมโอ้ต้นมะกรูด ดกมากเลยครับผม ใบมะกรูดเยอะแยะเลย นี่ผมเป็นวิถีชาวบ้านที่สมัยเก่าเขาอยู่ครับผม นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ บ้าน สมัยเก่าก็มีสมัยโน่น ปู่ย่าตายายอยู่
สมัยเก่าเลยนะ
ส่วนสมัยเก่านี่ตกเป็น
เนาะ ทรงไทย ทรงไทยสมัยเก่า
บ้านวิถีชาวบ้านที่เขาอยู่ครับผม อยู่ติดกับ ทุ่งนาครับผมสวยมากเลยครับวิวสวยมากอันนี้ก็เป็นบ้านทรง สมัยเก่าร่วมสมัยด้วยครับผมนี่อันนี้เป็น ทรงไทยครับผมนี่ทรงไทยสมัยเก่าโบราณนะครับผม แต่ก็ไม่มีคนอยู่เพราะว่า ลูกๆหลานๆเขาก็ไปทำงานในกรุงเทพหมดครับผม ไม่มีใครอยู่ครับผมก็อยู่ก็ปิดบ้านไว้ พวกพี่ๆป้าๆเขาก็ พากันไปอยู่ในกรุงเทพหมดครับทำงานที่กรุงเทพหมดครับผมเก็บใบมะกรูดเอามะกรูด เอาไปกิน
ลูกใหญ่ๆเนี่ย ลูกใหญ่ๆเนี่ย
ไหนล่ะ ลูกใหญ่ๆนี่ ลูกใหญ่ๆก็กินไม่ได้ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
เอาไปถูห้องน้ำ
โอ้โห
เอาไปสระผม
เหรออ๋อ
เอาไปขัดห้องน้ำเอาไปถูบ้านเอาไปสระผม
อืม
เอาไปทำน้ำยาล้างจาน
ทำแกงเทโพก็ได้
ใช่หอมมาก
อ่ะพอละ
เอาของเขียว
ลูกใหญ่ๆนะ
ไม่รู้ถ่ายหรือยัง
โอ้ได้หลายหน่อแล้วครับผม ดูผม ทางเข้ามา บ้านแล้ว อันนี้ก็ไป ทางเลี่ยงเข้า
รถมาจ้า รถมา รถมา มา ติ๋มเก็บผักบุ้งกันไหมเนาะเนี่ยผักบุ้งเต็มเลย ได้เนี่ย ไม่ต้องมาแต่เช้าไงเนี่ยต้นตาที่บ้านอ่ะ
อยู่ที่จอดรถหรือเปล่าเรา
ก็จอดตรงนั้นแหละค่ะกลับก็ไปกลับตรงนู้นบ้าน
ทางเวลาเขาเข้ามา
เมียหนึ่ง แล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็ไปกลับบ้านเมียโอ้ยอะไร
อ้าวลงได้
แปลงที่นา ของ พี่สะใภ้เรื่องของลุงสัง นี่ครับ ข้าวเขียวชอุ่ม ครับผม เราจะพาเดินไปลงไป ชมทุ่งครับผมชมทุ่ง ทุ่งนา ข้าวเขียวขจีเลยครับผม ข้าวกำลังเขียว กำลัง โอ้ นี่ครับ ทุ่ง ข้าวกำลังเขียวขจีเลยครับผม บริเวณรอบๆบรรยากาศได้เลยครับผม ถ้ามันเหลืองขึ้นมาเนี่ยจะสวยงามมากเลยผม เขียวขจีเลยผม ไป ตรงนั้นก็เป็นบ้านคนครับผม ถ้าทำรีสอร์ทก็คงดีครับผม รีสอร์ทตรง ฝั่งนู้นนะครับผม วัดตะโกอยู่ฝั่งนู้นครับผมก็ไม่ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลครับผมเนี่ยใกล้ๆวัดตะโกครับผม ทางผ่านก็เป็นถนนนี่ครับผม อันนี้ก็เป็นถนนหลักที่คนสัญจรผ่านไปผ่านมาก็ส่วนนี้ก็มาจากฝั่งนี้ครับผม ก็ใกล้ๆกับวัดตะโกทางนี้ก็ วัดตะโกได้ครับผม ใครมาสักการะหลวงพ่อรวยก็มาได้ครับผม ให้ชมบรรยากาศ โอ้ยลมเย็น พัดสวยครับผมนี่ โอ้ย ยอด ข้าว สวยเลย ได้กลิ่น ข้าวครับผม โชยมาหอม ปิวสวัยเลยผม ท้องฟ้าบรรยากาศครับผม นี่ ตรง ที่นี่ก็เป็น แถววัดตะโกจังหวัดอยุธยาครับผม มีหมากกระถินนะครับหรือหมากเกษตรหมากกระถินบ้านเราเนี่ยครับผม
ลุงสั่ง มาที่ไลน์หรือว่าเฟซบุ๊ก
นี่
ไอ้เฟซ
เก็บ
โอ้หมักเห็นโอ้ยไม่ได้มอง
อย่างนี้เลย ครับ นี่
กินเลยเนี่ยต้นกระถินกระถินไม่ใช่กระถินยักษ์กินโลด
ครับผม
นั่งมาเต็มไปหมดเลยป้านิด
กระถิน กินกับส้มตำครับผมอร่อยมาก
เยอะมากไม่มีใครห่วงใครเลย
ส้มตำ
โอ้กำลังอ่อนๆเลยคุณ
อ่อนหรือแก่
กำลังพอดีเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ
ไอ้ฝากพวกไอ้ยายฟ้าได้เลยเนี่ย
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
นี่ครับ
อุ้ยกำลังพอดีเลยหมากมันเนี่ย
เอาไปโหลดเอาไปโหลด
อุ้ยไม่ได้มอง
ยังไงแก่ยังไงไม่แก่วะ
ถ่ายรูปตอนไอ้ หมากกระถินน่ะเลย
ขอบคุณเด้อ
ครับ
เอาคุณเลยเด้อ
โทรศัพท์
เสร็จแล้ว
โทรศัพท์ป้าเดินถ่ายให้
ไม่เป็นไรเราก็หกอยู่
ไป โอ้ได้เยอะแล้วกันครับผม เราจะกินกับส้มตำ
โอ้ลุงสั่งต้องไปเรียกเอาเองนะคะ
ไป เดี๋ยวให้
ชาวบ้านเขาด้วย
โชว์หน่อยไป โอ้ได้เยอะเลย
ถ้าปล่อยไว้มันจะแก่เฉยๆเราเก็บไปให้หมดเลย
เป็นไรตา
เออ
ไม่ใครหวงหรอกตา ใครไม่ว่า
มันกำลังพอดีเลยอ่ะ
มีใครว่าเราไม่ใครเขาค่อยกินกันคนแถวนี้
ไปฝากข้างบ้านด้วย
คนแถวนี้เขาไม่ค่อยกิน
ปล่อยไว้แก่ๆทิ้งเฉย
มันเยอะเขาก็ไม่ค่อยกินกัน
ไม่ให้
ตอนที่เราจะเข้ามาเราจะมาทะลุตรงนี้เลย
มาไม่ได้
มา
แปลว่าทางนู้นต้องไม่ดีแน่เลยป้านิดใช่ไหม
เราจะผ่านมาทางนี้ไงมันผ่านไม่ได้ไง
ไม่มีใครผ่าน มันไม่มีรถผ่านเขาจะผ่านทางนี้มากกว่า
บรรยากาศท้องทุ่งครับผม ก็ เย็นดีครับเขียวขจีครับ
ยังไม่หมด
แล้วก็เก็บกระถินริมรั้วไปกินครับ
จ้าเด็ดหมดไม่มีใครเขาว่าเนี่ย เราไม่ห่วง ไอ้ต้นนี้เรามีลูก
ต้นตาล ลูกตาลโอ้สูงเกิน
พ่อปลูกนะปลูกหมดแล้วแล้วมันก็มีลูกให้ชาวบ้านกินด้วย
ทำไมเมื่อกี้หนูถ่ายรูปกับคนนี้ตลกจัง จะถ่ายใหม่ขอถ่ายใหม่ งงมากดูดิ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ